หน่วย ครอบครัวของฉัน เรื่อง ความหมายของครอบครัว
สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันในเช้าวันจันทร์นั่นเองค่ะ กับหน่วยครอบครัวของฉันค่ะ กิจกรรมแรกของเรากิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง
เช้าวันใหม่สดใสแข็งแร ง
เด็กๆ พร้อมที่จะไปทำกิจกรรมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมเช้าวันใหม่นะคะสดใสแข็งแรงนะคะ วันจันทร์นี้นะคะ คุณครูนิดกับคุณครูแต้มนะคะ จะพาเด็กๆมาเคลื่อนไหวร่างกายประกอบอุปกรณ์นะคะะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเคลื่อนไหวพร้อมๆกันกับคุณครูนิดกับคุณครูแต้มได้เลยนะคะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
กิจกรรมกลุ่มใหญ่ นิทานเรื่อง ครอบครัวแสนสุข บ้านน้อยของฉัน มั่นคงแข็งแรง ในบ้านทุกแห่ง แต่งไว้น่ามอง ฉันช่วยเก็บกวาด สะอาดทุกห้อง ตู้โต๊ะสิ่งของ ชวนมองอยู่สบาย ครอบครัวของฉัน นั้นมีตายาย ใจดีเหลือหลาย มาช่วยดูแล ยังมีอีกหนอ คุณพ่อคุณแม่ คอยดูคอยแล รักและห่วงใย พี่สาวแสนสวย ช่วยดูแลน้อง แบ่งปันข้าวของ ให้น้องทุกคน และมีน้องชาย สดใสซุกซน แม้อยู่หลายคน รักใคร่ปองดอง การอยู่ร่วมกัน ผูกพันพี่น้อง สำคัญคือต้อง มีความสามัคคี ช่วยกันทำงาน เบิกบานชีวี ครอบครัวฉันนี้ มีความสุขใจ น้ำหนึ่งใจเดียว กลมเกลียวกันไว้ อาทรห่วงใย มีให้แก่กัน พ่อแม่ว่ากล่าว พี่สาวเตือนกัน ตายายแนะพลัน ฉันน้องฟังจำ ปลองดองสามัคคี มีความสุขล้ำ ทุกวันเช้าค่ำ สำราญจริงเอย
หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้ชมนิทานเรื่องครอบครัวแสนสุขกันไปนะคะ คุณครูก็มีคำถามในนิทานมาถามเด็กๆด้วยค่ะคำถามที่หนึ่งก็คือในนิทานครอบครัวแสนสุขนะคะ มีตัวละครใดบ้างคะ คำถามที่สองในนิทานครอบครัวแสนสุข คนในครอบครัวเป็นอย่างไรบ้าง คำถามที่สามเด็กๆบอกได้หรือไม่ว่าครอบครัวหมายความว่าอย่างไรคะ คำถามที่สี่เด็กๆมีครอบครัวหรือไม่คะ คำถามที่ห้าถ้าเด็กๆไม่มีครอบครัวจะเป็นอย่างไรคะ ลองนึกคำตอบกันดูนะคะ เก่งมากเลยค่ะ คำศัพท์ประจำวันจันทร์นะคะ คุณครูก็มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ คำว่า family ประกอบด้วย F A M I L Y family อีกรอบนะคะ family แปลว่าครอบครัวนั่นเองค่ะ ครอบครัวหมายถึงคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปอยู่ร่วมกันในบ้านเดียวกัน ผูกพันกันทางสายเลือดทางกฎหมาย ช่วยกันดูแลรักษาบ้านและทำกิจกรรมร่วมกัน มีความรับผิดชอบในบ้านร่วมกัน มีความรักความเอื้ออาทรต่อกันและกันระหว่างสมาชิกในครอบครัว วันครอบครัวแห่งชาตินั่นก็คือวันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีนั่นเองค่ะ
กิจกรรมสร้างสรรค์
ค่ะ วันนี้นะคะกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะสำหรับเช้าวันจันทร์นี้นะคะ วันนี้คุณครูนิดจะพาเด็กๆมาวาดภาพครอบครัวของตนเองนะคะ อุปกรณ์นะคะในการวาดภาพนะคะหนึ่งนะคะมีใบงานค่ะสองค่ะดินสอค่ะ สามนะคะมีสีไม้นะคะ ทีนี้ ให้เด็กๆนะคะลงมือวาดนะคะ วาดรูปภาพนะคะครอบครัวนะคะของตัวเองนะคะเมื่อวาดเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามพร้อมกับตั้งชื่อครอบครัวของตัวเองนะคะและอย่าลืมนำผลงานของตัวเองมาส่งคุณครูนิดนะคะแล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย